สวัสดีจ้า จ้า มื้อนี้เด็กยายน้องก็สิพาเพื่อนๆเราลงมาเบิ่งฝั่งน้ำคือเก่าล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า มาเบิ่งดูค่ะ เดี๋ยวพากันพาจะพามาเบิ่งน้ำนะคะ น้ำมัน น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าค่ะเพื่อนๆ <laughs> น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าค่ะ จึงก็ยายน้องมาเห็นแล้วก็เออ น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าตัวนี้แม่ว่าซั่นดอกย่างลงมาแล้ว เพราะว่าฝนมันตกบ่ไอ้สองมื้อสองมื้อสองคืนน่ะค่ะ หว่างหนึ่งหั้นตกบักอย่างแรงเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า กับซึ่งก็มองลงมาเห็นน้ำขาวเต็มเลยล่ะค่ะ ว่าแล้วผลมาเบิ่งก็เลยลงมาเบิ่งน่ะค่ะ ลงมาเบิ่งโอ้น้ำขึ้นเยอะอยู่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็ซึ่งก็มาเบิ่งมาพาเพื่อนๆเรามาเบิ่งอุปกรณ์การทำมาหากินของชาวบ้านเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ อ่า จ้ะซึ่งชาวบ้านเพิ่นก็ลงมาทำมาหากินคือเก่าล่ะค่ะเพื่อนๆ ค่ะก็มันก็เป็นอาชีพของเพิ่นคือว่าล่ะเนาะ คันบ่หาก็บ่ได้กินค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ ซึ่งก็มาถึงตอนนี้ก็ยายน้องก็ส่องพาเพื่อนๆมาส่องเบิ่งน้ำน่ะค่ะ น้ำขึ้นหลายขึ้นเยอะค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นบ่เห็นน้ำขึ้นบ่ค่ะเพื่อนๆ อ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเห็นน้ำแหม นี่นี่เพิ่นยังขึ้นบ่ถึงเขตที่มันเคยขึ้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้ก็พอดีกับมันก็เฮ็ดให้ชาวบ้านเราได้มีไอ้อาชีพในการทำมาหากินเนาะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็เห็นชาวบ้านเพิ่นทำมาหากินแล้วก็ยายน้องก็ก็ภูมิใจนำเพิ่นค่ะ เห็นเพิ่นหาอยู่หากินเพิ่นได้ปูได้ปลาแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้แต่ละมื้อได้กุ้งได้ซิวก็โอ้อ่อนซ้อนค่ะอ่อนซ้อนค่ะ อุปกรณ์การทำมาหากินของเพิ่นก็คือเรือนี่ล่ะค่ะ เรือลำหนึ่งนี่มันก็รั่วแล้วค่ะรั่วจนเพิ่นใช้การบ่ได้แล้วค่ะ ค่ะ แต่ว่าเรือหมู่นี้เพิ่นก็ใช้การอยู่ซุมื้อซุมื้อล่ะค่ะ เพิ่นก็เอาออกไปเพื่อเอาไปหาไล่ปลาไล่ปูไล่ปลา เสียงไล่ปลายามคืนมาค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นไล่กลางคืนแหมป๊าดยายน้องได้ยินเสียงแต่ว่ายายน้องบ่กล้าลงมาค่ะบ่กล้าลงมาเบิ่งเสียงเพิ่นไล่เพิ่นเอาไอ้ไอ้ยายน้องได้ยินเสียงเพิ่นไล่ปลากลางคืนป๊าดซั้นดอก แต่ว่ายายน้องบ่กล้าบ่กล้าลงไปเบิ่งค่ะ เสียงเพิ่นไล่ปลา เพิ่นเอาไอ้เหล็กที่ยายน้องเคยพาเคยเว้าให้เพื่อนๆเราฟังนั่นล่ะค่ะ ไอ้เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวยายน้องจะไปถ่ายไอ้ไปขอถ่ายเหล็กของเพิ่นนี่มาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า ซึ่งก็ยายน้องก็บ่กล้าลงไปเบิ่งเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเพิ่นไล่ปลากลางคืนค่ะ แต่ตอนนี้ยายน้องลงมาเบิ่งตอนเช้าค่ะ เพิ่นก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเพิ่นลงมามาไล่ว่าซั้นเพิ่นได้ปลาแต่กลางคืนพู้นล่ะค่ะ เพิ่นไล่เห็นเราฟังเสียงไอ้ไล่กลางคืนเนาะค่ะ เพราะว่ายายน้องอยู่อยู่ใกล้ฝั่งน้ำเนาะค่ะเนาะ เสียงไอ้เหล็กเพิ่นน่ะค่ะไล่ดังโซงซางโซงซางโซงซางค่ะกลางคืน ยายน้องบ่กล้าบ่กล้ามาลงมาเบิ่งนำเพิ่นซื่อซื่อค่ะ ซึ่งเพิ่นก็เพิ่นก็ใช้ไอ้ไอ้ ตาไฟเนาะค่ะเนาะ ไฟ ไฟเพิ่นใส่ ใส่หน้าเพิ่นน่ะค่ะ ใส่หน้าเพื่อนเพื่อนก็สิคิดออกตั่วเนาะค่ะเนาะ ตาไฟที่เพิ่นเอา เอา เอาสวมหัวเพิ่นแหมค่ะ สวมหัวแล้วก็ไฟอยู่หน้าผากแหมค่ะ เพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นไฟ ไฟจับสัตว์เนาะ เพิ่นเอิ้นไฟจับสัตว์ ซึ่งก็แต่กี้แต่เก่ายายน้องก็บ่รู้ดอก ได้ยินแต่พ่อ พ่อเอิ้นน่ะค่ะ พ่อเอิ้นว่าไฟจับสัตว์ค่ะ เวลาเพิ่นไปเที่ยวป่าเที่ยวโคกหรือเที่ยวไสก็ช่างค่ะ เพิ่นสิใช้ไฟตัวนี้ล่ะค่ะ ซุ ซุมื้อนี้เพิ่นสิใช้ไฟไอ้ใส่หน้า ใส่หน้าแล้วก็สิส่องเป็นไฟฉาย ไฟแบบไฟฉาย หัวไฟฉายแล้วก็เพิ่นส่อง ส่องไกล ส่องไกลแล้วก็แรงไฟ แรงไฟเพิ่นก็สูงค่ะ เพิ่นก็สิมองไปจั่งซี้มันสิแจ้งไปเบิดอะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ซึ่ง อั่น ยายน้องก็เคยเห็น เคยเห็นเพิ่นใช้อยู่ค่ะ เคยเห็นเพิ่นใช้ค่ะ พู้นล่ะค่ะ น้ำแพพาบพาบเลยค่ะ <laughs> ซึ่ง ซึ่งมันขึ้นมาเห็นระดับน้ำขึ้นมาเมื่อวาน ไอ้ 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 มาเบิ่ง มาเบิ่งมื้อ มื้อก่อน มาเบิ่งมื้อก่อนนี่อยู่ ยังอยู่ อยู่ซื่อปลายเรือเด้อค่ะ น้ำ อั่น ฝั่งมันอยู่ซื่อปลายเรือค่ะ มาตอนนี้อยู่ฝั่งนี้แล้ว แล้วก็น้ำก็ท่วมเรือลำนี้ค่ะ ลำนี้ เพราะว่าลำนี้มัน มันเรือเพิ่น ไอ้ เพิ่นเอาขึ้นมาไว้เทิงโคกแล้วน่ะค่ะ นั่นล่ะ บัดนี้น้ำมันขึ้นมาเลยท่วม ท่วมแล้วเรือลำนี้ เพราะว่าลำนี้เพิ่นว่ามันรั่วเนาะค่ะ มันรั่วแล้วเพิ่นก็เอา เอา เอาไอ้ดันขึ้นมาไว้ค่ะ ดันขึ้นมาไว้เทิงโคกเนาะค่ะ มา มาฝั่งเอาไว้นำฝั่งค่ะ บัดนี้น้ำก็ท่วม ท่วมขึ้นมาครึ่งตัวเรือเนาะค่ะเนาะเพื่อนเพื่อนจ๋า พู้นล่ะเบิ่งกะชังน้อยน้อยนั่นให้ว่า ให้ว่าสิจมน้ำเด้อค่ะเพื่อนเพื่อนกะชังน้อยน้อยน่ะ แต่ว่าไอ้กะชังที่เพิ่นลอยอยู่นั่นก็คือเพิ่นใช้ไอ้ถังจั่งใดล่ะค่ะ ใช้ถัง ใช้ถังเป็น เป็น เป็นทุ่นเนาะค่ะ เป็นทุ่น เป็นทุ่น ทุ่นรองลอยให้ ให้มันลอยค่ะ มัน มัน มันจะบ่ท่วม น้ำจะบ่ท่วมตรงนั้น แต่ว่ากะชังน้อยน้อยที่เพิ่นเอาไว้พักกุ้งน่ะค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋า ท่วมค่ะ <laughs> เหลืออยู่นิดเดียว ซึ่งเพิ่นก็บ่เอาใส่แล้วล่ะค่ะว่า เพราะว่ามัน มันน้ำท่วมแล้วก็เพิ่นก็เอาขึ้นมาใส่ตัวทางเทิงพี้ เทิงพี้เพิ่นก็ขยับขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ขยับขึ้นมาจ้ะ จ้า <laughs> เพราะว่าน้ำมันขึ้นค่ะ น้ำมันขึ้นหลายค่ะ แต่ว่าน้ำขึ้นจั่งซี้เพิ่นก็สะออนเด้อค่ะ เพิ่นก็สะออน เพิ่นว่าปลามันแล่นน่ะค่ะเพื่อนเพื่อน ปลามันแล่นเพิ่นก็ เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยหมั่นค่ะ เพิ่นหมั่นเพิ่นก็ลงหา ลงหากลางคืนเนาะค่ะเนาะ ลงหากลางคืน ซึ่งยายน้องก็ได้ยินตั้งแต่เสียงแล้วก็บ่กล้าลงไปเบิ่ง <laughs> เสียง เสียงน้ำเพิ่นน่ะส่วงส่างส่วงส่าง โอ๊ย เสียงเพิ่นไล่ อั่น อั่น เหล็กเพิ่นแหมค่ะ อั่น ดังอยู่เบิดคืนเบิดวัน อือ ไอ้ป่าตรงนี้ก็รกรกน่ะค่ะ ป่า ป่า อั่น นั่นยายน้องซังซังล่ะค่ะ ป่าไมยราบมันเป็นหยังมางามกะด้อกะเดี้ยซั้นเดะ งาม บัดนี้มันมาถูกฝุ่นไอ้ที่เพิ่น อั่น ไอ้ฝุ่นขี้ไก่แหมค่ะ ที่เพิ่นปลูกผักน่ะ แฮ่งงามคักแน่แน่เนี่ย โอ๊ย ยายน้องซังมันคักไมยราบ <laughs> เห็นบัดใดก็ซังมันบัดนั้น <laughs> อวยหนีโลดซังหลาย <laughs> ซังปลาไมยราบ <laughs> เนี่ย เรามาเบิ่งกะชังปลาเพิ่นเนี่ยเนาะค่ะเนาะ เอ๊ย เอ๊ย กะชังกุ้งเพิ่นน่ะค่ะ นี่ล่ะเบิ่งดูน้ำ น้ำท่วม น้ำท่วม น้ำขึ้น เพราะว่าหมู่นี้เพิ่น เพิ่นบ่ได้ใช้ไอ้ทุ่น เพิ่นบ่ได้ใช้ถังนะคะ เพิ่นบ่ได้ใช้ถังลอยน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> เพิ่นบ่ได้ถัง ใช้ถังลอยน้ำ เพิ่นก็เลยจมนั่นล่ะ อั่น เบิ่งดูอันน้อยน้อยนั่นแฮ่งจมแรง ตาหลิโตน <laughs> มาลงมาเบิ่งแล้ว เอ้า น้ำมันขึ้นหลายตั่วนี่แหมว่าซั้นดอก ก็คุยกันกับเพิ่น คุยกันกับเพิ่นอยู่ฝั่งนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ายายน้องก็บ่ เลยบ่ บ่อยากเอาเสียงเพิ่นออกนะค่ะ บ่อยากเอาเสียงเพิ่นออก เพราะมันคุยกันหลายอย่างหลายแนวอยู่ค่ะ <laughs> ก็เลยขอปิดเสียงเพิ่นไว้ซะเนาะค่ะเนาะ มันก็ ก็คือมันก็เว้ากัน อือ โจ๊กเจ๊กโจ๊กเจ๊กกันนี่ล่ะค่ะ เว้ากันคุยกันดีดี ก็ผู้ น่ะค่ะ แต่ผู้ที่เพิ่นคุยกับยายน้องเพิ่นก็คุยดีดีอยู่นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าผู้เสียงดังก็เสียงดังคือว่าล่ะเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายน้องก็เลยปิดไว้ซะว่าซั้นดอก อือ เออ เพิ่นก็เว้า เว้าเรื่องโสกันเรื่องปูเรื่องปลานี่ล่ะค่ะ ผู้ได้ปลาน้อยปลาหลายล่ะค่ะ เพิ่นมาไล่กลางค่ำกลางคืนว่าเถาะ โอ๊ย ก็เป็น ก็ฟังเสียงเพิ่นไล่ก็เป็นตานั่น นั่นล่ะเรือลำนั้นเข้ามาแล้ว <laughs> เข้ามาแล้วลำเนี่ย แต่ว่ายายน้องก็ถามเพิ่นอยู่ล่ะค่ะว่าเพิ่น เพิ่น เพิ่น ไอ้ ไอ้ จ้ะ เรือ เรือลำนี้ เพิ่นก็ว่ามันหัวแต่ออกไปใส่ตั่วนั้นมันไล่ปลากลางคืนมื้อคืนเนี่ยว่าซั้น มันไล่ดึกมันได้ปลาแต่กลางคืนว่าซั้นว่า เออ อันนี้ <laughs> มันได้ปลาแต่กลางคืนว่ามันได้หลายอิหยังเนี่ยบักอันเนี่ยว่าซั้นเพิ่นว่าเนาะ เออ ค่ะ ก็อุปกรณ์การทำมาหากินของเพิ่นนี่ก็คือเรือเด้อค่ะ เรือ โอ้ สั่วเพิ่นสิหาได้แต่ละลำแต่ละลำเนาะค่ะเนาะ ชาวบ้านเนาะ ชีวิตชาวบ้านเนาะค่ะเนาะ หาเงิน หาเงินหาคำน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็ชีวิตของเพิ่นคือว่าล่ะเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็หาดิ้นรนหาคือว่าล่ะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ค่ำมืดจืดตาก็ต้อง ก็ต้องลงหาค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นสิหา หาปลากลางคืนเพราะหยังค่ะ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นก็สิเอามาใส่ ใส่บุญข้าวสากนี่ ได้หยังได้ปลาบ่ ได้ปลาบ่ ติ น้ำขึ้นอีกหลายเติบเนาะ แม่บ่ทันได้ปลาเด้ อีโอเลยว่าคันบ่ได้อีหลีก็จั่งค่อยไปหาเบิ่งปลาปลากระชังเพิ่นพะนะ <laughs> ไสล่ะแนวใด
ฮะ
ไสล่ะแนวใด
ผมไปใส่
อ๋อเพิ่งไปใส่
ครับ
อือ
ออกมาจากปลายยางแล้วไปใส่ไว้
อืม ก็สิบ่ฟังพู้นหรือฟังอั่น ตาดินพู้นหรือ
ครับ
ปลาก็ได้
ถ้าไปเบิ่ง เบิ่งหาน้ำพญาดินน่ะ
อืม มานำตลอดติล่ะเนี่ย มานำตลอด
ตลอด ไปไปน้ำเบิด
<laughs> สารถี <laughs>
ไปป้ายางกับเขาไป น้ำ
มือปืน มือปืน
นี่คืน
<laughs>
มันบ่มีมันก็ระวังยากเหมือนกัน
แม่น
มันก็ อ้อมให้ให้อยู่
เออเนาะ
มันย่างไปน้ำเที่ยวยางเขากรีดแล้วก็ไปนอน เล่นท่า
เออ
ไปเรื่อยๆ
พ้อ อิหยังมันล่ะเนาะพ้อก่อนเราอะ
มันมันละพ่อก้อนเขา
อืม
มันดีอย่างหนึ่ง ปลอดภัยอยู่
<laughs>
คันว่า คู่ไอ้คู่มันตายเสียหมูมันเนี่ย
เออ
คันอยู่น้ำกันสองสามตัวเตรียมรถนี่แหละ
<laughs>
กินไป ภูไปผาก็ได้มันนั่นแหละ นำทางน่ะ
อืม
ยามเมื่อคืนกับไปป้ายางกับขัวไอ้ต้องแล่นอ้อมให้ก้อนค่อย มันจะมานอนน่ะ มันก้นเขามาก้อนเขา
<chuckles> ขึ้นมาหลายเติบเนาะ มันท่วมไอ้นั่นเจ้าแหม อ่า
ได้ง่ายอยู่มื้อน่ะ
อืม
ง่ายไปหาไฟมัน
ไปใส่บาตรคือคือเราไปจังหันยามมื้อเช้าน่ะค่ะไปใส่บาตรแต่ว่าปลาน่ะเราปิ้งเราเอาปลาโตโตใหญ่ เอาปลาโตใหญ่แล้วก็ไปไป ไป ไอ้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 กับ ผู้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 ที่เพิ่นแต่ว่าตอนจังหันนี่กับข้าวกับน้ำนี่คือเพิ่นเพิ่นจะเฮ็ดไปต่างหากอะเฮ็ดเฮ็ดไปแบบหนึ่งอีกต่างหากก็เพิ่นสิต้มสิแกงก็เรื่องของเพิ่นของทุกผู้ทุกคนคือการไปจังหันแล้วก็ไปรวมกันไปจังหันอาหารยามมื้อเช้าก็คือคือปกติน่ะค่ะปกติคือการไปไปจังหันปกตินะคะแต่ว่าช่วงยามมื้อวันบัดเนี่ยค่ะ ช่วงยามมื้อวันคือ คือช่วงเพลน่ะค่ะช่วงเพลเพิ่นเอิ้นช่วงเพลประมาณ ไอ้ชาวบ้านเราทุกคนน่ะค่ะก็จะรวมกันก็จะรวมกันไป ไปเบิดบ้านล่ะค่ะไปคือไป ไปเพลเพิ่นเอิ้นไป
โอเคอย่างเงี้ยแหละ โอ้มันกินขี้ไก่ มันได้กินขี้ไก่แล้วมัน
งาม
งามไว้พด เริ่มเครื่องตัดหญ้าแล้วมันหลุดลง ดูคนไทยไว้แล้วรู้ เขาน้ำบ่ขึ้นหลายก็เย็ดให้เขาไถขึ้นมาอยู่ งานนั่นก็ได้พอได้ปลูกหอม พอปลูกหอมไว้วันบักชีแบบเนี้ย
อืม
เพราะนั้น วันบักชีเอา
ผักชีก็ราคาดีเลยล่ะ
นี่ก็โลละร้อยอยู่
อืม
ร้อยกับ พอร้อยยี่สิบสามสิบเนี่ย
เออ
ร้อยห้าสิบก็บ่มี
บ่มีขาย อืม
แค่แค่หมด
บ่ได้ไปเบิ่งไปฟังนั่นหาตะดินไปหาปลาตะดิน
ไปฟังคนแล้วได้งานหลาย
อืม ยามหยังล่ะยามกุ้งหรือยามปลา
อยากกลับไปไปก็
อ๋อ
เอาทุกอย่าง
อืมบักกึมมันก็ใส่ขึ้นมาว่าหั่น
ทำขึ้นมาทันคนหรอกคนคนลอง
อืม
คนไฟฝาหลาย
ไม่ออกปะ
ฮะ
ไม่ออก
ปลา แล้วก็ได้พยายามอยู่
<laughs> หาก็มาฮอด
เอาด่างไม้ไปใส่ทิ้งไว้พูดละ บุญ ตาไปยังอุ่นผมเนี่ย เก็บแล้วเมื่อวานเนี่ยไปใส่อะ ด่างเก่าไม่ได้ใส่แม่ไม่ได้เอาไฟลงมาลืม มาอย่างเงี้ยถึงหรอก เก่งเลย ไปใส่กระด่างไม้แล้วไปเห็นหุ่งมัน ได้พออย่างบ่ปุ๊บ เราจะมาไล่กับ นอนดูเมียอีก
อืม <laughs>
อีกนอนซุมือซุมือหลายมันก็เพี้ยทุกคน
แม่น
ตาเปียกเรียกปลาเบ็ดปะ
ฮะ
คือ
บ่ มีเห็ดลงจาก สองปองที่กันนะมั้งนี่ก็เลย ตักมาโดมาไว้
ไปลองกันเป็นไหนกูคนใส่หลายไปทั้งหมด
ฮะ อันนี้ก็
คนใส่หลายหมดทั้งหมดหรอก
ทางไหน
ผมไม่ใส่
หัว
ทั้งเขาบอกจอยทั้งพวกฟังหุ่นไหมพวกไอ้
งั้น
มาจ้าไหม
หลายคนเหรอ
ออกไปแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> อ่าออกไปยาม ด่างไปยาม เบ็ดว่าซั่นยามเบ็ดยามด่างยามกุ้งยามนี่เพิ่น
ใครหลายเนี่ยป่าทั้งหมด
อืม
ใช่
แกก็เคยบอกแล้วว่าสายๆจั่งได้ขึ้นทางนั้นปลา
นั่นแหละ
อืม
มันก็ได้ไหลหรอกว่ามันมันไหลโอ้ข้าวเดียวมันได้ไหล
ใส่ข้าวสากคนเด้ ใส่บุญข้าวสากเด้ ได้หลายก็บ่คูขายแล้ว หาเงินเก่งเนาะแต่ดินก็ได้
เก่งเลยลูกหลายคนอ่ะ
อืม
ว่าหาอาชีพนี่ก็จะไปหาอาชีพเลย
อืม
ผมมีทางไปแล้ว
แม่นอยู่ หาปลา พอได้ ให้ลูกให้เต้า หาเก่งได้หลายพร้อมเด้อนี่แกก็ได้
ได้หลายน่ะ
ว่าว่ามันบ้านเฮามันแกน่ะแหล้วได้ก็โมแม่ป่าแหม
ได้หลายก็มูลละ
อืม
บ่ได้หลายไงล่ะ บ่มีทางไปก็ต้องลงต้นน้ำอย่างเดียว
อืม
ของผมยังว่าคันนั้นฝนมาตกก็เขาป่ายางเนี่ย
เออยังว่าได้เข้าป่ายาง
ครับ มันบ่ได้มันกรีดยางก็บ่เป็น เฮ็ดงานหยังก็บ่
อืม
ฝนมันก็ต้องลงต้นน้ำซั่นน่ะ
ก็เลยลงตะน้ำ
แม่น มันจะไป เฮ็ดงานอย่างอื่นก็ไปบ่พ้นกันน่ะ
อืม
เฮ็ดงานอย่างอื่นมันก็บ่ได้เงินไปคือหาปลาเด้หาปลามาได้ซุมื้อเด้
เอาขึ้นมาก็ได้โลด
แม่นก็ได้เงินได้หยังพอได้ ให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนน่ะ
เอาอันแกไม่ลูกจักคน
สี่สี่คนไปละ
สี่คน
แม่น
เอาเรียน อีหยังแน่
อีนึงไปเรียนอยู่ชัยภูมิเนี่ยเรียน ว่าเรียนครูไปเนี่ย
ติ
ไปทางครู บักผู้ชายบ่ได้เรียนหยังหรอก อยู่แต่บ้านนี่คือ
อีหลิตัวเนาะ
อีหลี ยังอยู่อีน้อยๆสองคนอยู่โรงเรียนเนี่ยเฮานี่แหละ
เอาตอนอีหลิไปได้กับไอ้ บักกันนี่มันได้ลูกบ่ซั่น
บ่
บ่ได้เนาะมาได้นักตาดินเนาะ
ได้กับแต่ดินเบิด มีสี่คนนั่นน่ะ
อืม แล้วบัดนี้ลูกผู้น้อยมันมีบ่หั่นน่ะ
ก็มีสองคนนั่นแหละ ที่อยู่โรงเรียนเนี่ย
อยู่โรงเรียนอั่นประถมน่ะ
อ่า คนใหญ่มันก็ใหญ่แล้วมัน
มันก็เรียนครูมันก็ใหญ่แล้วเนาะ
บ่ไอ้ บักผู้ชายคนแรกมันนั่นน่ะ
ติ
มันบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังมันอยู่กับบ้าน มันก็ได้
เอามันบ่ได้เรียนนั่นเถอะไอ้นั่น
บ่เรียนอยู่ไปเรียนแล้วก็บ่ทนจักเที่ย
เออ
เรียนอยู่ล่ะ
<laughs> เออ
เรียนฮอดชัยภูมิได้หยังพุ่นล่ะแต่ว่าบ่ทน
อืม ผู้สิบ่ผู้สิบ่นั่นเนาะ
ผู้จะบ่เอา
เออ
คำผู้จะเอานี่เฮ็ดจังไดก็เอา
แม่น ผู้หญิงติไอ้ผู้ไอ้เนี่ย
ผู้หญิงล่ะผู้เรียนน่ะ
ข้อยบ่รู้จักว่าเขาได้ลูกกันจักคนต่อพอข้อยบ่ได้อยู่บ้านเด้ บ่ได้อยู่บ้านก็เลย ให้ว่าห่าลางเที่ยเด็กเล็กเด็กน้อยใหญ่ขึ้นมาก็จำเขาบ่ได้พู้นเด้
โอ้ยแต่ผมอยู่นี่ก็ว่ามันใหญ่ขึ้นมาแล้วจำบ่ได้คนหรอก
เออ
มันถามมันถามถึงว่ามึงเป็นลูกผู้ใดพุ่นแหละ
<laughs> จำ ไอ้ไอ้รุ่นรุ่นเขาบักกึมนี่ก็ตั้งแต่รุ่นเขาบักกึมนี่ก็ หลายคนอยู่รุ่นรุ่นเขาบักกึมก็ได้
แม่น
เขา
จำบ่ค่อยได้ดอกมันเด็กน้อยมันใหญ่ไว้
อืม
มันก็เปลี่ยนหน้าไว้นำ
ก็เป็นเด็กน้อยก็ข่อยอยู่นำเขาก็แต่รุ่นเขาบักกึมรุ่นเขาอีหวานพุ่นเนาะ
แม่น อย่างแต่ก็ลงมาตักกันวะ จะไปหาไว้อย่างตอนล้มอ่ะ
<laughs> มาและจ้าเพื่อนๆเข้ามาอีกละสองคันค่ะ ค่ะถึงกลับมาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็ขอ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆจ้าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะขอขอบคุณแล้วก็ขอ
กุ้งถือว่าไม่ใช่แค่ทั้งว่ะ
กล่าวคำว่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มันไม่ใช่แค่ กุ้งถือว่าทั้งว่ะ เดี๋ยว